วันนี้เรามาว่ากันด้วยการทำโดนัท กระดาษด้วยกระดาษทิชชู่ ซึ่ง เอ่อเคยมีคนได้สอนไปแล้ว แต่วันนี้คือที่เอามาเพราะว่า มาสอนกันอีกรอบนึง ก็เพราะว่าเผื่อบางคนจำเป็นที่จะต้องใช้ อย่างแรกคือกระดาษทิชชู่ ความยาวของเราแล้วแต่ ขั้นตอนแรกพัน พันกระดาษทิชชู่ แล้วขดให้เป็นวงกลม เพื่อจะทำทรง ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ วิธีนี้คือใช้ได้ตั้งแต่ลูกนกแรกเกิด ยันนกที่บาดเจ็บ เช่น ขาถ่างพิการ หรือมีความเอ่ออย่างเช่นแบบกระดูกสะโพกหัก ตัวนี้ก็ใช้ได้ เพื่อที่จะใช้บล็อกเขาไม่ให้เขาขยับเขยื้อนไปไหน นี่นะ เราก็จะพันอย่างเงี้ย ไปเรื่อยๆ อันนี้ มีมีมีคนมาป่วนปรับหน้าจอ ซึ่งขนาดวง ก็ขึ้นอยู่กับขนาดนกและขนาดถ้วยที่เราจะต้องใส่ ฉะนั้นคือก่อนทำวัดขนาดของถ้วยและและและชนิดของแต่ละชนิดของนก เนี่ยคือใกล้จะเสร็จละ มันก็จะเป็นประมาณนี้ พันไปเรื่อยๆ ถ้านก นกมีขนาดใหญ่แล้วก็ทำขนาดใหญ่หน่อย ปิดท้ายด้วย กระดาษกาว แปะ เก็บ นี่ถ้วย แล้วเราก็จะบล็อกให้นก อยู่ในถ้วยตรงกลาง ซึ่งใช้ได้ตั้งแต่ลูกนกแรกเกิด สำหรับทำเนี่ยเพื่อประคองนกแรกเกิดสำหรับประคองคอสำหรับนก เพราะว่านกเด็กแรกเกิดจะเป็นนกที่ อ่อน กระดูกคออ่อน กระดูกคอ เราสามารถเซฟได้ในระดับหนึ่ง ส่วนชนิดนกโต ที่มี มีปัญหาเรื่องกระดูก เช่นขาถ่าง เราทำการดัด เราสามารถบล็อกเขาได้ กระดูกสะโพกหัก เราบล็อกเขาได้ ฉะนั้นอันเนี้ยคือทำขึ้นมา เพื่อจะ เรียกว่าไงดีอะ เอ่อ บอกต่อกันไปดีกว่า เพราะว่ามันเคย อันนี้คือรู้จักที่ว่าพี่คนนึงเป็นคนสอน เขาเคยลงเว็บแล้ว ทีนี้ก็คือกลัวทุกคนจะลืม ก็เลยนำมาสอนกันต่ออีกทีนึง